เราจะอยู่ด้วยกันทั้งวันครับ เดี๋ยวเขาเดินไปเดินมาอยู่ถ่ายรูป
เดี๋ยวก่อนจะเปิดบ้างนะ
อ้าวท่านผอ.สุพลถ่ายรูปกับผอ.เทพหน่อย เข้ามาอยู่ เจ้าอะไร
เนี่ย เข้ากลางกันตัว
เอากล้องนี้นะครับกล้องนี้หนึ่งสอง โอ้แต่พูดรอ
พนักงานบริการโทรมาอยู่ไหนครับพนักงานบริการ ให้มาเก็บคณะสงฆ์ด้วยบนเวทีพนักงานบริการโทรมาต้องอ้วน ไหนครับได้ยินไหมครับพนักงานบริการโทรมาต้องอ้วน
เขา ออก เป็นพวงกลม ถือสายลมลมเป็นลาว จักเป็นลมหนาวหรือลมยังนอแม่ป่า บ้าดอกพัดแห้ง สาวหน้าหัวใจแรงที่ถอดเบาดอกคนไกล หรือเขามีลายใจ จนว่าสาย ลมฟอ
โอ้ กะตากะตา ฟ้อนไปน้ำบ่ล่ะ มาเด้อหางเครื่องมาเด้อ
ตาพัดมาซื่อ หัวใจสาวนาคนหนึ่งเป่า คนหาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเลยลงไว้ลมตีเอินไป ตาอย่างน้อสายลมปีนี้ ตั้งแต่ลมพัดมาที เลยว่า จำทางอายสัญญาใจไว้ก่อนลา ไปอยู่เมืองนานแล้วนะ มาหลังยา โทษอายไประวังกันเทือโทษอายไประวังกันเทือปวดเหลือเธอตัวคนหัว ทำให้เบาเขากองมือไปขอไปเมืองมาอยู่หน้าเมา สายต่อเมื่อที่ว่าหอดหน้าหอดแล้วนะโอ้อายบอก เมื่อวันซื้อน้องคือคนซา ว่าไปก่อนหน้าอายอยู่หน้าอีซี ซื้อมอเตอร์ไซค์สองสาวหน้าตาดี เกี่ยวกันอยู่ที่เจ้าฟังแล้วสะเทือน